พวกพี่น้อง <coughs> นี่พบปอกันอีกแล้วยอดย่ำเศร้า บรรยากาศเศร้าๆครับผมผีตะเวนกำลังขึ้น อ๋อพี่น้อง นี่ก็สูบปลาแต่เมื่อคืนครับ เพิ่งได้จับกันครับ จับไปได้แล้วละพักหนึ่งครับผม ครับ ปลาที่จับขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้วครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ติดจีตม ใส่กระบะเลยครับพี่น้อง บรรยากาศด้านล่างก็ จับปลากัน บักอย่างมวนเลย เออ อากาศดีครับเศร้าๆ แต่ลุงมาสิปิ้งปลานะ ลุงมาสิปิ้งปลา เออนี่ก็เป็น ปลาเนื้ออ่อนครับแช่แข็งไว้ครับแช่เมื่อคืน สองกระติก เออเป็นเนื้ออ่อนแนวงาม อ่ะไปเบิ่งเอามาจากไหนปลาเนื้ออ่อน อ๋อ ปลาน้องจับเอาจับเอาเลย โอ้ยเย็นเป็นสลายนะเย็น เย็นหลายเลยนี่ ตาเนี่ย โอ้ หมดคุ้มเครื่องครับ ยอดครับ เออครับ ปลาเสื่อมมันอยู่นี่เอง อันตราย ปลา แตกสวดๆครับ เออโหดขนาดเลยทุบเอาทุบเอาเลย พาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่ง โอ้นกเจ้า คอยาวอาลาด ไปครับไปเลย หน้าภาพนะ อุ้ยลงป่า ไม่เฉียบดาเลย ลงไปเอาปลาก่อนครับ โอ้ ปลาดุกล้วนๆ ไหน เห็นตัวมันอยู่บ่
ยังก็ว่า เอาว่างไว้ว่าไรว่ากล่อง
บ่ได้บ่ได้
สีต้ม
ต้มเดี๋ยวตกลงมัน กินอยู่
ว่า
โอ้ยวัตปลาหล่น มาจิท่านมันดิ
ท่านเนี่ย
เอียน
จกลักจกลักแง่หูมันไป ตัวนึงกับบุ่มเลย เย็นตัวนึงสัมปะสามตัวเลย
เอียนตัวหนึ่ง มันสิซ้ำสามตัวจังไง
มันแสบกว่าปลาสามตัว
โอ้ จับเบิดเหรอ จับว่าปลาโอ้โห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 นอนเกลือก็เลยตัวนั้น โอ
เห็ดเป็นเห็ดเป็นคือมันบ่เห็ดเป็นคือปลาบ่
้ ลบแล้วนะลบแล้วนะกำลังอ่ะ อีกมือสองมือแล้วมีออกหูมัน
แล้วมือมือเดียวก็จับกี่เก้าได้หลายเด้อ แต่จับบ่หมด
ผมมาเหลือเอาไว้ขยายพันธุ์ตัว
บ่ขันเอาน้ำลงก็ไข่อยู่
โอ้ อีตะเวนเริ่มขึ้นแล้ว
โอ้ยบิดบิดตะเวยไรหู
มันใหญ่มาก ตะกร้าลบแล้วนะ สูบเองสูบเองสูบเองกัน โอ้น้ำไหลหยดครับ โอ้
โอ้ปลาคอเลยคือเลือดแตก
คุบแห้งโหด
คุบจนเลือดออกดัง บ่ถือไปก่อนจะเพิ่นเอามาจาก
<laughs>
เอามาจากตะกาเลย
เออ บ่ ขาโหด
นี่ย้องก็นี่
ไปซะ
หักหอยเลย
ตามมาดูปลาเงี้ยอ่อน นี่บ่
ปลาซิว
นี่แหละปลาเนื้ออ่อนกับปลาซิวเนื้ออ่อนคือกัน
เอาไปแล้วสองถังใหญ่
ต้องกระติกไง
นี่แค่นี้แหละ
โอ้ปลาซิวซิวอ่าวนะ
เอาไปก่อย
โอ้ อีสานบ่กินดิบ
กินไปก็กินเนี่ยไทย
ปล่อยซื้อ
ไทยยาพยาธิกินแล้ว ไอ้เบนด้าห้าร้อยตามตัว
โอ้มกมกมก
ไปจุดอ่อยวะ
ไป เสียงโป๊ะแปะโป๊ะแปะ ฮอฮออุ้มมาเหรอ นี่ โอ้นั่นล้น ต้นใหม่ ติดยัง ติดใหม่ขัดละ
นี่เสือกอยู่
อ๋อ
เออเป็นน้ำเลย
ระวังหลังระวังหลังระวังหลัง หลังหลัง โอ้บรรยากาศดีครับยามเช้า ลากปลาไปกับแสงตะเวน
เอาเอาเอาซื้อเนี่ย
โอ้ สุดยอดครับ ลางปลาครับพี่น้อง โอ้ ยามเช้าครับอากาศดีสดชื่นครับ โอเค มันก็เหี้ยเมื่อวานอ่ะ
โอ้ พอได้ก่อยอยู่
ใส่โอ้ พอต้มครับ ยอดเลยครับ มาตรฐานแล้ว โอ้มันออกหมดแล้วนะ เฮ้ยนะภาพ ล้างป้ายได้ออกหมดเหรอ
โอ้ยตัวน้อยยาวมั้ง
อ๋อตัวน้อยปล่อยมันครับผม โอ้เสือแดกวะเหรอ ยังหลงเหลือครับยังหลงเหลือ
ยังยังปล่อยลงเลยยังยัง รอบเล่นอีก
วู้สุดยอดมาก มาทานเลยครับ โอ้ ไอ้จอบจอบจอบสเปงน้ำเอง โอ้ โอ้ทู มาตรฐานแท้ โอ้ ถึงปลาหน่อยปลาใหญ่เอามือครับผมอย่าไปจง ปล่อยน้ำลงแล้วเด้อ
ยังยัง ก็เป็นไว้ครับ มาตรฐานมาตรฐาน
เอาพันปลาเอาพันปลาต่อไป
หาจากไม่นู่นนั่น พี่ได้บอกใครใคร
โอ๊กไหนน่ะ
พุทธาง
ว่า
เออไม่ได้บอกใครใคร
เต็มต้นเลย
แต่แม่นจับหวยกับตำรวจนะโอ้
แบบมันได้อะไรนะเอ้ที่นู่น
กาแฟที่นู่นเนาะ มาได้งูไปไหนหน้าของ แกงพอถึงห้าบาท เฮ้ยยังจะหัวแรงมาใส่เอาต้นเอา ไอ้
จับน้องมาแรงอ่ะ
มันขึ้นมันดึกมันเลยไอ้ เจ้าบินเนาะมันเลยลงลงไป มันลงมันลงงูขึ้น ไอ้ยังหัวแรงของเต็มไป นาโลตีเหรอ
ครับ
นาโลเนี่ย
เปิดแล้วครับเนี่ย
ไปเปิดน้ำลงแล้วนะ
ปล่อยน้ำลงแล้วครับ ปลาคอหลายแล้วเอาไว้ ขยายพันธุ์นะ ไปเรือหลาย แต่บ่ต้องเอาหมด เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อไป นักแปร
โอ้ยขึ้น
โอ้ย
บ่ต้องเทบ่ต้องเท
บ่ต้องเทบ่เอาขึ้นเถอะ
มันขึ้นบ่ได้อยู่นี่
ขึ้นไป อ๋อ
มันอยู่สิแหละ ปลาหน่อยอย่าไปเทลงมันสิ
ไว้เท่
มีไผเก็บบ่ได้
เราไปล้างมันมันหลุดออกมา <laughs> โอ้ยอย่างไร
รุดแล้วเนาะ มันใหญ่
โอ้ไง โอ้
ปลาเล็กปลาเล็ก
พอได้หมกครับ นี่ไงสู้กับสองกิโลไปแล้วตัวหนึ่ง
เอาท่อขึ้นก็ไอ้ เดี๋ยวขึ้นบ่ได้เลยถ้ามีคนอยู่ทางไกลครับ
โอ้ยสั่งแบบคนเดียวเลย
โอ้ สร้างมาตรฐาน
ตัวยกพักขึ้นนะ ตัวคนแรง